สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมมีแขกไม่ได้รับเชิญมานะครับว่าจะไปเอารองเท้าครับท่านผู้ชมครับโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าก็น่ารักดีนะครับเอ่อเป็นงูเขียวครับคงจะมาเยี่ยมผมแล้วครับที่สำนักงานสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ยินดีต้อนรับนะครับนะขอเชิญเป็นดาราเอ่อ ติ๊กต็อก ของเราด้วยนะครับนะขอบคุณสำหรับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับตกใจมากเลยครับท่านผู้ชมอ่าเขาก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเอาละโลกมันกลมจริงๆมีโอกาสมาพบกันนะครับยินดีต้อนรับนะครับอืมนะดูใกล้ๆนะครับหลายๆอิริยาบถอ่าอ่ามาเยี่ยมกันนะครับครับอันนี้ก็มาทางห่างๆเขาหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าอ่านะครับไม่แน่ใจว่าอ่าไม่สไม่ค่อยไว้ใจเรื่องหางไปแล้วครับท่านผู้ชมอ่าขอบคุณนะครับเออโน่นนะครับสีเขียวกลมกลืนกับใบไม้เลยนะครับอืมครับอ้าวโชคดีนะครับเพื่อนเพื่อนงูเขียวครับสวัสดีครับ